เหมือนเดิมปะเนี่ย
ไปเลยแล้ว
เหมือนเดิมปะเนี่ย
ว่าไงไม่ไปไปแต่ว่าคือถ้าเที่ยวผม
ทำไมวะทำไมต้องแบบทำไมต้องมาแอปด้วยอ่ะ
ถ้าไปเที่ยววัดเที่ยวอะไรเงี้ยผมไป
เฮ้ย
ไปวัดหลวงพ่อจรัญไปวัด
ไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว
เมื่อก่อนผมเคยเลวแต่
เมื่อก่อนไม่ใช่วีคที่แล้วอ่ะ ปอยจูบมึงอ่ะให้กูดูเป็นคนแรกเลย
อันนั้นเราดูเพื่อปลง
มึงไม่ปลงอ่ะมึงชูชันเลยอ่ะ
อะไรที่เพื่อนมีความสุขทำเลย
บอลเมื่อยว่ะ
เดี๋ยว แม่เป็น standee แม่เป็น standee ไม่ต้องพูดเลย
โอเค
ไม่ต้องโอเคเข้าใจไหม
เมื่อย ตอนนี้ก็เอาเมื่อย
เอาไงก็เอายืนเลย อันนี้คืออะไร
ลูกแก้วลูกแก้วกายสิทธิ์
เอาไปแล้วไปแล้วลูกแก้วกายสิทธิ์
โอเค
standee ยืนเฉย
standee เหรอ
นี่เห็นป่ะเขาไม่รู้สึกจับได้หมดเล่นได้หมด
พูดไม่เล่นน่ะ
เป็น standee
พูดไม่เล่นน่ะ
นี่เรื่องจริง
มีเซ็นเซอร์
ไม่เชื่อคุณลองยืนตรงนี้
หอมได้สัมผัสได้
หอมได้สัมผัสได้จริงๆหอมได้หมด
ชัวร์นะใช่กูใช่
เหรอไอ้ตั๊ก
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยเนี่ย ปิดหมดเลยปิดหมดเลย ปิดหมดเลยตอนเนี้ย ยอมรับครับผม
เร็วๆ standee เส้นยืดหมดแล้วเนี่ย
ไป เมาแบบนี้กลับบ้านเถอะ
ไม่ครับ
เฮ้ย
ทำไมวะบ้าน
กลับบ้านเร็ว
กลับบ้านครับ
เมาอย่างนี้อย่าออกไปเที่ยวเลยมึงอะ
ไม่เอาไม่กลับโถ่เอ้ย
ดื้ออีกแล้วดื้ออีกแล้ว
ก็เป็นอย่างนี้ตลอดฉันอยู่ด้วยกันได้วันนี้มาเป็นอะไรอีกแล้วไม่เหมือนเดิมเลยละ
ก็เมาเดี๋ยวก็ไปละลานเขาอีก
นี่แหละละลานเขามีแต่ละยองละนองไม่มี
นั่งเลยนั่งเลยนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ไปแล้ว
นั่งเมา
อะไรวะ
เมาแล้วก็นักเลงเนี่ยมึงอะ
ไม่นักเลง
เถียงคำไม่ตกฟากมึงเนี่ย
ตกฟากก็หลังหักเสีย
ไอ้น้องคนนี้เนี่ย เถียงแล้วไปน้ำขุ่นๆนะมึงเนี่ย
เอาไปน้ำใสโดนฉมวกทิ่มเนี่ย
ทำตัวเก๋านะมึงเก๋าเหรอ
อ๋อไม่ได้เก๋าเก๋าไม่เก๋ากินก็เหลาไม่จ่ายอ่ะ
ขอโทษด้วยเพื่อนเมาขอโทษเพื่อน
นี่มึงซ่ามากหรือไงเนี่ย
ซ่าไม่ซ่าฉี่เป็นฟองแล้ว
เอ้ยไปหมดตับแล้วกลับเลยลูก
พอแล้วโอ้โหตับที่เบสทั้งชุดเลย
พี่
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.